ก็สวัสดีกันอีกหนึ่งวันนะครับผมวันนี้ทางทีมงานร้านซันโซล่าเซลล์ของเรานะครับผมวันนี้ก็ได้มาติดตั้งนะครับผม เป็นชุดปั๊มน้ำบาดาลโซล่าเซลล์นะครับผมขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมของ ท่านรองนายกประภาสีนะครับผมตำบลอ่ารองนายกตำบลเวียงคำนะครับผมอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี นะครับผม วันนี้เราก็ติดตั้งนะครับผมเป็นชุดนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับปั๊มขนาดหนึ่งแรง นะครับผมตัวแผงที่ใช้นะครับผมเราใช้เป็นแผงโมโน นะครับผมเป็นแผงโมโนขนาดสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผม ครับจำนวนสามแผ่นนะครับผม นี้เราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพร้อมกล่อง control ครับผมระบบ surge กันฟ้าเบเกอร์ ดี ซี พร้อมเรียบร้อยนะครับ ฐานนะครับผมก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับผมกับวาไนท์ นะครับผมตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้บ่อบาดาลเป็นบ่อบาดาลขนาดหกนิ้วนะครับผมเราหย่อนลงไปอยู่ที่ห้าสิบเมตรนะครับ นะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เรากำลัง test น้ำนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเป็น นะครับ สิบสองวินะครับสิบสองวินาทีเต็มนะครับ ท่อนะครับที่เราหย่อนลงไปท่อเป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ท่อหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับน้ำไหลแรงมากนะครับ เต็มท่อนะครับตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่ สามพัน นะครับผม สามพันสามร้อย รอบนะครับ สามพันสามร้อย รอบ บ่อบาดาลหกเมตรไอ้หกนิ้วนะครับ หย่อนห้าสิบเมตรนะครับ นะครับบ่อบาดาลอยู่นี้เราตั้งแผงนะครับไว้ข้างบนนะครับ นะครับ น้ำเต็มท่อขนาดหนึ่งนิ้วครึ่ง นะครับพี่ยกลองถอดถอดถอดท่อ ครับ นะครับ โอเคครับต่อท่อเลย นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจนะครับผมในระบบนะครับปั๊มน้ำบาดาลโซล่าเซลล์นะครับผมก็สามารถติดต่อทีมงานร้านซันโซล่าเซลล์เราได้เลยนะครับผม ก็ตอนนี้เราเปิดอยู่ที่สี่สาขานะครับผมสาขาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะครับผมแล้วก็สาขาสองนะครับผมจะอยู่ที่สามแยกบ้านสุมเส้านะครับผมอำเภอเพ็ญ นะครับผมสาขาสามนะครับผมจะอยู่ที่บ้านหนองไผ่อำเภอรัตนวาปีนะครับผมจังหวัดอุดรธาจังหวัดหนองคาย นะครับ ก็สาขาสี่นะครับผมจะอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ตอนนี้ลูกค้าที่ใกล้สาขาไหนก็ติดต่อเราได้เลยนะครับผมหรือว่าเป็นเบอร์โทร นะครับผม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับผมก็ติดต่อเราได้ครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมหรือเข้าไปดูที่ร้านที่สาขาได้เลยครับผมก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ